สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันก่อนหน้าเงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดสี่แปดศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอร์ตปรับตัวลงจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากราคาปรับตัวขึ้นหลายวันทำการโดยรับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความกังวลสถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลางนอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงกดดันหลัง Wall Street Journal รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ของอิหร่านนะคะได้ส่งสัญญาณอย่างเร่งด่วนว่าต้องการยุติการสู้รบกับอิสราเอลและกลับสู่การเจรจาเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์อีกครั้งโดยอิหร่านได้ส่งข้อความดังกล่าวนะคะไปยังอิสราเอลและสหรัฐผ่านชาติอาหรับที่เป็นตัวกลางบ่งชี้สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางมีแนวโน้มลดระดับลงแม้จะยังมีการสู้รบกันก็ตามขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกดดันให้อิสราเอลหยุดยิงณเวลาที่บันทึกวิดีโอทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ศูนย์ จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม หนึ่งจุดสี่สี่ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม ตัน สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยยอดค้าปลีกประจำเดือนพฤษภาคมดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนพฤษภาคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยสี่ ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยแปด ดอลลาร์ และ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำแปดครั้งราคาครั้งที่แปดปรับลดลงมาห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่สี่ร้อยบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ